รู้สึกว่า มันจะเอนไปทางด้านหลังนิดนึงนะครับ อ่ะต่อมาได้เรียนรู้เรื่อง ของการ Group วัตถุหรือว่าการ Combine วัตถุนะครับ เมื่อสมมติว่าเก้าอี้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ข้อดีของการสร้าง 3D Modeling นะครับ ก็คือเราสามารถสำเนาวัตถุได้กี่ชิ้นก็ได้นะครับ เอ้ครูรู้สึกว่าตรงนี้มันหนาออกมานะครับครูแก้อย่างนี้เลยแล้วกัน คลิกแบบนี้แล้วก็ สเกลทำให้มันผอมลงพร้อมกันแบบนี้ รู้สึกมันล้นๆนะ ครับอ่ะ โอเค เราได้เก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อย สมมุติว่าเราเสร็จเก้าอี้ตัวนี้แล้ว เราจะ duplicate ไปเก้าอี้ตัวอื่นนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็ drag เมาส์เลือกทั้งหมด วิธีนี้ไม่แนะนำนะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนว่ามันทำได้ ก็กด Ctrl D Dock แล้วก็สร้างออกมา ก็ทำเก้าอี้กี่ร้อยตัวก็ได้นะครับ โดยวิธีนี้ แต่ปัญหาคือเมื่อต้องการจะกลับไปคลิกเลือกเนี่ย ชิ้นส่วนมันแยกกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควร duplicate แบบนี้นะครับ ครูจะกด Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ ครูจะรักษาความเป็น center ของชิ้นที่เป็นต้นฉบับไว้มากเลยนะครับ จะสังเกตว่าจะต้องมีชิ้นหนึ่งอะที่ translate x y z อะ เป็นตำแหน่งกึ่งกลางเป็นศูนย์นะครับ ครูไม่สนใจว่าเส้น grid เนี่ยจะต้องเป็นพื้นแล้วครูจะต้องยกทุกอย่างขึ้นมา ไม่ควรคิดที่จะทำงานแบบนั้นนะครับ จะต้องอ้างอิงกับพิกัด นะครับ โดยที่รักษาความสมมาตรของความเป็นซ้ายขวาไว้ด้วย นะครับ อันนี้คือมุมมองด้านหน้านะ ซ้ายขวาเนี่ยจะต้องสมมาตรนะครับ การกรุ๊ปวัตถุนะครับ หน้าต่างที่เราจะต้องเปิดขึ้นมาดูนะครับ คือหน้าต่าง Outliner นะครับ ไปสู่เรื่อง Outliner และการ Group และการ Combine นะครับ หน้าต่าง Outliner อยู่ตรงนี้นะครับ Windows Outliner คลิกขึ้นมา เราจะเห็นว่ามีเฮ้ยชื่อของวัตถุเต็มไปหมดเลยนะครับ ชื่อของวัตถุเต็มไปหมดเลย ทีนี้ มันคือเวลาเราสร้างวัตถุขึ้นมาเนี่ย เวลาเรา create polygon แล้วก็วัตถุเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งซึ่ง จริงๆเราจะเปลี่ยนชื่อได้นะ อย่างเช่นชิ้นแรกเนี่ย ชิ้นแรกเป็นพื้นใช่ป่ะ เป็นพื้นนั่งเนี่ย ครูจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราซีเรียสในการทำ โมเดลที่ซับซ้อนอ่ะ จริงๆควรตั้งชื่อหมดแหละ นะครับ นะครับ จริงๆก็ควรจะตั้งเป็นขาหน้าขาหลังขาซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับแต่อย่าลืมว่า มายาไม่รองรับกับทุกอย่างที่เป็นภาษาไทยหรือตัวเลขนำหน้านะครับเพราะฉะนั้นตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ประกอบไปด้วยวัตถุมากมายเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดครู duplicate เนี่ย จะเห็นว่ารายการเนี่ย double ขึ้นมาเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นไปตัวอื่นอีกเนี่ย ตอนนี้ทำงานไม่ได้แล้วนะครับ หน้าต่าง Outliner เป็นการบอกว่าในขณะที่เราทำงานอยู่เนี้ยมีวัตถุอะไรอยู่บ้าง ในซีนหรือหน้าต่างการทำงานครูกด Ctrl Z กลับมานะครับ จะมีทางเลือกอยู่นะครับ แบบแรกนะครับเป็นแบบที่แนะนำเป็นแบบที่เป็นการรวมกลุ่มวัตถุที่มีระเบียบที่สุดละนะครับก็คือคลิกเลือกทุกชิ้นที่เราต้องการจะรวมกัน นอกจากการ drag mouse เลือกแบบนี้เราสามารถเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ drag mouse เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเลือกเป็นบางรายการก็ได้โดยการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกชิ้นถัดไปถ้าต้องการจะเว้นอย่างเงี้ยนะครับหรือเลือกชิ้นแรกแล้วก็กดชิปค้างเลือกชิ้นสุดท้ายอย่างนี้ก็ได้ นะครับ กดปุ่ม Ctrl G ครับ เมื่อกด Ctrl G จะเป็นการกรุ๊ปนะครับเราตั้งชื่อกรุ๊ปเลย ว่าแชร์ จากนี้ไปนะครับเวลาเราจะคลิกเลือก วัตถุ เราจะไม่คลิกตรงนี้นะครับเราจะไม่ใช้เมาส์คลิกนะครับเราจะคลิกที่รายการบน Outliner เท่านั้น นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าวัตถุเนี่ยมันถูกรวมกลุ่มกันใน Outliner เท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันแยกกันอยู่นะครับมันยังคงแยกกันอยู่ สมมติครู ชิ้นพื้นชิ้นคานชิ้นเนี้ย สมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วครูเลือกกลุ่มนี้ ลอง move ดู มันยังคง ไปด้วยกัน นะครับสเกลก็สเกลด้วยกันแต่ว่า มันสามารถแยกกันทำงานได้อันนี้เป็นตัวช่วยให้เราทำงานในระดับที่ละเอียดได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง วางแผนการทำงานนิดนึงอย่ามั่วนะครับ วิธีแรกคือการกรุ๊ปนะครับ โดยการกรุ๊ปเนี่ย เมื่อเราคลิกที่รายการ group share เนี่ยเมื่อเรากด Ctrl D Doc นะ เมื่อเรา duplicate มันก็จะ duplicate group ขึ้นมาเลย นะครับ ได้ตัวที่2แล้วก็กรุ๊ปให้ด้วย ลองเลือก ทั้ง2ตัวนะครับ กด Ctrl G เอ้ยโทษทีครับ Ctrl D Doc เพื่อ duplicate ขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นกลุ่มแชร์แล้วก็แชร์1แชร์2แชร์3ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ การคลิกเลือกห้ามคลิกตรงนี้แล้วนะครับ ให้คลิกที่ Outliner เท่านั้น วิธีนี้ก็ได้นะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ส่วนวิธีที่ไม่ดีนะครับ คือการรวมกลุ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูกด Ctrl Z กลับคืนไปเยอะๆนะครับ ก่อนที่จะกรุ๊ปอะครูกด Ctrl Z กลับไป มันคือการ Combine ครับ มันคือการ Combine ครูอาจจะ Combine โดยการ drag เมาส์เลือกแบบนี้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็มาที่ Mesh นะครับ เมนู Mesh ถ้าเกิดเมนูตรงนี้ของใครไม่เหมือนครูนะครับ ให้กลับไปดูที่โหมดของโปรแกรมนะครับ ให้อยู่ในโหมดของโมเดล ถ้าเกิดไปอยู่โหมดอื่นเนี่ย เมนูจะเปลี่ยนไปนะครับ จะไม่เหมือนเดิมนะครับ นั่นแปลว่าโปรแกรมนี้ เมนูเยอะมากนะครับ เราทำงานอยู่บนโมเดลลิ่งเนาะ แล้วก็ เลือกทุกชิ้นนะครับ ไปที่ Mesh เลือก Combine ดูครับ ผลที่เกิดขึ้นคือ วัตถุรวมเป็นชิ้นเดียวกันครับ เราสามารถคลิกเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ เมื่อ Duplicate นะครับ ก็ได้หลายชิ้นเหมือนกัน แล้วก็ดูเหมือนจะสะดวกดีด้วย เพราะว่าคลิกทีเดียวแล้วก็ คลิกจากหน้าต่างการทำงานได้เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือตรงนี้นะครับ คือความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นบนหน้าต่างการทำงาน นะครับ Combine จะใช้ก็ต่อเมื่องานจะเสร็จแล้วเท่านั้น และเราต้องการให้วัตถุนี้เป็นชิ้นเดียวกันเท่านั้น นะครับ จะไม่สามารถกลับไปแก้ได้นะครับ เมื่อรวมกันแล้วถ้าอยากจะกลับไปแก้นะครับ Mesh Combine ลองเลือกเป็น Separate ดูนะครับ คลิกดูครับ Separate ก็จะกลับไปแยกเป็นชิ้นเดิมได้ แต่ก็ เหมือนที่บอกครับ มันเกิดความยุ่งเหยิงขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ ครูกด Ctrl Z กลับไปนะครับ แต่เราสามารถประยุกต์ใช้ร่วมกันได้นะ อย่างเช่น ครูต้องการให้พนักพิงตรงนี้มันเอนนิดนึงอะนะครับ ครูอาจจะ จริงๆครูจะกรุ๊ปแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาแค่พนักพิงนะ กด Ctrl G นะครับ Center เมื่อเรากรุ๊ปนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น เมื่อครูเลือกวัตถุตรงนี้ ครูกด Ctrl G นะครับ สังเกตว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ Center ของ วัตถุจะเด้งกลับไปอยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับ ไม่ว่าวัตถุนั้นจะเคยอยู่ตรงไหนนะครับ จากนั้นครูเลือกตรงนี้นะครับ กด E เพื่อเตรียม rotate นะครับ ครูอาจจะเอนมันนิดนึง อันนี้เอนเยอะไปมากเลยนะครับ การที่จุดศูนย์กลางของวัตถุไม่อยู่ตรงกลางเกิดสิ่งไหนครับ เกิดสิ่งนี้ครับ เวลาเราหมุนมันจะไม่ได้หมุนจากตำแหน่งที่เราต้องการ เดี๋ยว จะแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งจุดหมุนต่อไปนะครับ หรือใครสามารถถามในห้องได้เลยนะครับ ครูทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำได้นะครับ มาเป็น side right view อย่างนี้นะครับ ในเมื่อมันหมุนไม่อยู่ตรงกลางนะครับ ในมุมมองที่เป็น top เป็น side เป็น front นะครับ การหมุนเราจะใช้เส้นนอกเท่านั้นเส้นเดียวนะครับ ตรงกันข้ามกับมุมมอง perspective นะครับ ที่ต้องหมุนจาก 3 เส้นในนะครับ มุมมองที่เป็น 2 มิติจะหมุนเส้นนอกเท่านั้น ครูจะทำให้ดูว่าทำได้นะครับ โดยการ กดปุ่ม insert บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ย้ายจุดหมุนได้ครับ ผมก็ต้องการให้จุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ กด insert อีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดนะครับ แล้วก็หมุน มันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นกรุ๊ปของพนักพิงนะครับครูตั้งชื่อว่า พนักนะครับ แล้วก็ครูอาจจะกรุ๊ปมันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเลือกทั้งหมด กด Ctrl G แล้วก็ตั้งชื่อว่าแชร์ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกรุ๊ปที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ สมมติ รำคาญกับเราอาจจะสร้างเป็นแผ่นพื้นได้นะครับ อันนี้ครับเป็น polygon plane นะครับ มันจะเป็นแบนๆนะครับ เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ แบบนี้นะครับ เตรียมสร้างเป็นพื้นห้องรับแขก จะ duplicate คลิกเลือกในรายการ Outliner เท่านั้นนะครับ กด Ctrl D Doc แล้วก็ duplicate ไป